โอเคน้องๆครับมาหลังจากที่เราติวกันมานานนะครับก็คือพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะทำให้น้องๆหลายคนเป็นหมอเป็นเภสัชตามที่ต้องการกันแล้วนะครับก็ขออวยพรน้องๆนะครับพรุ่งนี้TPAT-1นะครับน้องๆที่เปิดมาตอนเช้าก็โอเคอวยพรเลยครับ200บวกนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลย200บวกนะประมาณนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ มาอย่างแรกก็เลยวันนี้จะเป็นวันที่จะพลิกชีวิตน้องๆหลายคนที่จะให้เป็นในสิ่งที่เราฝันนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมสูตร A ของเราน้องๆสูตร A จำได้ไหมโอเคนะ50 60 90นะครับตัวนี้จะได้200พอดีเป๊ะๆเลยนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นเวลาเราทำจริงๆก็คืออาจจะได้เวลามากกว่าโอเคอะขอ เน้นในเรื่องของแต่ละ part นะที่สิ่งที่น้องจะต้องระวังนะครับ part เช่าพี่บอกเลยนะฮะ เช่าเนี่ย75นาทีน้องๆแล้วก็45เนี่ยครับมันจะมีราวๆ45ข้อนะบางปีก็40พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะเป็น40หรือ45ข้อนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น45นะถ้าเป็น45เนี่ยก็คือให้น้องอ่ะเอาเลยครับช้อปปิ้ง25ข้อเน้นชัวร์ๆนะครับ20ข้อคือโควต้าทิ้งหมายความว่าโควต้าทิ้งเอาไว้สำหรับโจทย์ที่แบบว่ามันยากเกินไปหรือว่าอาจจะง่ายแต่ว่าน้องใช้เวลานานเน้นเลยครับช้อปปิ้งเลยเลือกเลยที่ถูกชัวร์ๆ25ข้อปกติเช่าในช่วงแรกๆครับมันจะเป็นตาราง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดูดเวลาน้องๆนะครับดังนั้นน้องๆถ้ารู้สึกว่าแรกๆเนี่ยเป็นตารางแล้วเราไม่ถนัดนะครับแนะนำว่าให้เปิดไปทำตรงกลางหรือว่าด้านหลังก่อนนะหรือว่าลองเปิดผ่านๆทั้งหมดดูสแกนก่อนก็ได้ว่าตรงไหนที่เราพอจะทำได้นะครับ ตั้งสติดีๆนะประมาณนั้นอ่ะเช้าเนี่ยถ้าทำไม่ทันไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆจะทำไม่ทันกันอยู่แล้วเน้นเอาชัวร์ๆนะครับถ้าได้25นึงก็คือ ตั้งไว้ครึ่งหนึ่งถูกป่ะครึ่งหนึ่งคือขั้นต่ำถูกไหมครับอ่ะฮะอ่ะเช่าประมาณนี้น้องๆนะครับส่วนจริยธรรมอันนี้ก็คือน้องทำไล่ได้เลยครับเรียงได้เลยส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้ว55ข้อนะไม่แน่ใจว่าปีนี้เนี่ยจะมีกี่ข้อใช่ไหมบางปีก็60บางปีก็55ตัวนี้ก็คือมีทั้งหมด60นาทีน้องๆเพราะฉะนั้นก็คือทำไล่เลยครับอ่ะตัวไหนที่ไม่มั่นใจก็คืออาจจะข้ามนะครับแล้วก็เน้นข้อที่แบบว่าอ่านไวแล้วก็ใช้เทคนิคตัด choice ที่พี่สอนไปน้องจะช่วยน้องๆทำได้เร็วขึ้นส่วนใหญ่เด็กๆที่เรียนกับพี่มักจะทำชาวจริยธรรมจะทำจริยธรรมทันอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคส่วนเชื่อมโยงน้องๆหลายคนบอกว่าจะแบ่งเวลายังไงใน60นาทีพี่จะให้น้องแบ่งไปอย่างงี้ครับ15นาทีก็คืออ่านสแกนใช่สแกนแล้วก็อีก30นาทีตัวนี้คือเก็บรายละเอียดนะครับหรือบางทีน้องอาจจะเป็นอ่านสแกนสัก20นาทีก็ได้แล้วก็เก็บรายละเอียด20นาทีก็ได้หรืออาจจะ25นาทีโอเคนะจะบริหารยังไงก็ได้แต่น้องจะต้องมีเวลาอย่างน้อย15นาทีในการฝนนะครับ ใช่ในการฝนโอเคนะมี4 step ที่พี่สอนไปอย่างแรกก็คือดูภาพรวมก่อนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือให้เราไปดู keyword ก่อนนะจะได้พอเห็นภาพรวมแล้วหลังจากนั้นก็อ่านสแกนก่อนรอบนึงสร้างโครงเรื่องให้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยเก็บรายละเอียดนะครับตัวไหนที่ไม่มั่นใจตัวไหนที่ไม่มีในบทความแนะนำว่าไม่โยงนะประมาณนั้นก็คือเน้นชัวร์ๆดีกว่านะครับประมาณนี้อ่ะโดยรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ก็คือน่าจะไม่ไกลเกินเอื้อมน้องๆ200ขึ้นกันทุกคนนะครับโอเคก็อวยพรน้องๆแหละประมาณนั้นโอเคหลังสอบเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาลุย A level กันต่อนะครับน้องๆที่สอบเสร็จแล้วแล้ว จำข้อสอบอะไรได้ก็สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ประมาณนั้นเผื่อแบบว่ารุ่นน้องรุ่นต่อไปประมาณนี้อ่ะทุกคนสู้ๆครับผมถ้างั้นก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่แบบว่าติดตามพี่มา ในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะลุย A level กันต่อนั่นเองครับ